น้องขอ โอ้ยไก่ใช่ไหม
ใช่
ไก่ไม่ได้อันนี้ก็ ไม่มีไก่ไหม
ไม่มีเป็นเนื้อ ข้าวผัดไก่
ไข่ได้แต่ว่าถ้า ผัดหมูโอเคข้าวผัดหมูเอา เอายังไงเอาเองใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเคโอเคลืมไปลืมไป อีเดอร์ท่านผู้ชม <laughs> อันนี้มันคงจะเป็นสีของมันใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรไม่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เด้อ สาธิตข้าวเจ้า ที่เอาข้าวผัด หมูเนาะ อันนี้ก็เป็นหมูใช่ไหม หมูไหม
ใช่ครับ
อ๋อชอบหมู ถ้าไม่หมูนี่ ไม่ได้หมอห้าม กินอะไรก็ต้องตามหมอหมอ นี่อันนี้แหละ ผัดหมู เนี่ยผมชอบ ผมชอบสับปะรดนี่นะ สับปะรดนี่อร่อยอร่อย ไก่เอาเบิ่งไก่ของเธอ อ่า มีโจ๊กมีก๋วยเตี๋ยวหมู ผมขอก๋วยเตี๋ยวหมูเส้นเล็กนะ นี่ถ้าเขาสั่งแล้วเขาก็ทาเอาเด้อเจ้าหน่อยเพิ่นก็ เพิ่นก็ออกมาใส่แล้วเขาก็คอยมาเอาเนาะนี่เขาเจ้าก็ ที่เอาไปปะไว้บนนั่งกินเนาะ บนนั่งกิน นี่ นั่งกินเอาเอาน้อย อันนี้เขามาเอาอาหาร อาหารฝรั่งแบบนี้นะ อาหารฝรั่งจะมีอย่าง อาหารฝรั่งเนาะ อาหารฝรั่งเด้อเขาเจ้าก็ เสียวเนย เนย เอาเนยเค็มกับเนยจืดเนาะทั้งสอง เนาะ ทั้งสองแล้วก็มาเอาแยม โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี้แล้วก็มาเอาอุ้ยน้ำผึ้งนี่แหละอร่อยมากน้ำผึ้งนี่แหละน้ำผึ้งถือว่าเป็นผึ้งที่แซ่บสำหรับผู้สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ต้องกินน้ำผึ้งนี้ผู้หนุ่มบ่กินก็ได้ผู้หนุ่มกินหลายก็บ่ได้ดีมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่กินเพราะว่าเพื่อบำรุงสมองกินหลายมันน้ำตาลเด้มันเป็นเบาหวานเนาะแล้วก็จะเอาแยมนี่นะเป็นแยมเออแยมสตรอเบอรี่ขาดบ่ได้แยมสตรอเบอรี่แยมสตรอเบอรี่เนาะแยมสตรอเบอรี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับแยมสตรอเบอรี่แล้วก็เอาครัวซองเนาะครัวซองเนาะมีหลายแนวอยู่แต่ว่าเขาเจ้าถือว่ากินบ่ได้แล้วกินได้แต่ครัวซองอื่นเนี่ยยาขนาดละข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดนี่ขนมปังข้าวจี้นี่ก็หลายๆแนวเนาะเลือกเอาอยากได้แบบใดหั่นน่ะเห็นอยู่หักบ่กล้าเอาเนาะกินบ่ได้หลายที่เพิ่นหมอเพิ่นห้ามเนาะเอาได้ได้ซ้ำนี้ก็เอาซ้ำนี้ไปก่อนเอ้าโอ้ยลืมแยมลืมแยมซอสสตรอเบอรี่นี่นี่แต่ว่าท่านผู้ชมสิบ่ได้เอาหลายเพราะเอาหลายกินบ่เบิดแล้วมันเป็นเอาตามที่ว่าเขาเจ้ากินได้เนาะนี่นะเจ้าเลยเอาหลายๆอย่างมันก็หลายขึ้นหลายขึ้นนี่นะเอาอันนี้ก๋วยเตี๋ยวผมเสร็จหรือยังยังเออรอได้รอได้ไม่เป็นไรนี่เรามาเอาสลัดเนาะสลัดนี่จะมีหลายๆแบบ เนาะ เนาะเออที่เอา สิเอาแบบคร่าวๆให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่ นี่เอาแบบนี้โลดสิ นี่เพิ่นจะเฮ็ดแบบงามๆไว้ให้ เฮ้ย เนาะ แล้วก็ผลไม้ เฮาสิเฮาสิเฮ็ดแบบยำผลไม้ก็ได้เด้อท่านผู้ชม เขาเจ้าก็เคยกินเฮ็ด แซ่บเอาผลไม้มาแล้วมายำหั่นน่ะ เนาะ นี่ แต่ว่าสิบ่ได้ยำให้เบิ่งเนาะ นี่ อืม หุงหน่อยหนึ่ง อืม เอานี้เบียงหนึ่งโอ้ยโทษทีว่าแล้วนะ มันถือน้ำสลัดพอดีเป็นยำสลัดเลยอะนะ เจ้าก็เคยกินแบบยำสลัด ยำยำสลัดแต่ว่าเอาผลไม้มายำ อันนี้โยเกิร์ต ครีมโยเกิร์ต โยเกิร์ต อ่าแอปริคอต เอาลองกินอันนี้ ไปยำกิน อืม อันนี้โยเกิร์ต อ่าคริกโอ้เป็นแต่ละประเทศ ประเทศกรีกกับประเทศแอฟริโกส เนาะ ว่าพื้นนั่น โยเกิร์ตนี่บ่สู้ของรัสเซีย โยเกิร์ตรัสเซียนี่ถือว่าแซ่บสุดนี่ เนาะ เนาะเอาได้ซ้ำนี้เอาซ้ำนี้แบบ แบบชิวๆ ชิวๆ ชิ น้องได้เครื่องปรุงแล้ว ได้ ได้ก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่มีเครื่องปรุงผมจะ เอา เอาน้ำตาล เพิ่นเอาไปเพิ่นเอาไปจัดให้แล้วแต่ว่า มันต้องได้ใส่เครื่องปรุง บ่ใส่เครื่องปรุงมันบ่แซ่บเนาะ แต่ว่า โอ้ยเอามาเลยเป็นหยังเนาะ มาเลย นี่เตรียมไปปรุงเด้อท่านผู้ชมนี่ นะ แต่ว่าแบบพุทธแบบเราคนลาวเราบ่บ่มีเครื่องปรุงคือว่าบ่แซ่บ เนาะ น้ำตาลใส่ แบบนาวบีบใส่ แบบคือเอาไป เอาไปกินอยู่ห้านธรรมดามาเลยใส่โลด นี่ นี่ เผ็ดผงใส่ ใส่เบิดแล้วเนาะ นี่มันก๋วยเตี๋ยวหมู เพิ่นจัดให้เพิ่นเอาไป ย่องไว้โต๊ะเพิ่นให้อย่างดีแต่ว่าเขาเจ้าได้มา ใส่เครื่องปรุง นี่ นี่แหละชิวๆ กินตาม อัธยาศัยเนาะ เราไปเอา น้ำดื่ม เนาะ น้ำดื่มนี่ น้ำแอปเปิ้ลนี่นะ เปิ้ล แอปเปิ้ล บรรยากาศที่ว่าตอนข้าวเจ้ามามีคนบ่หลายตอนนี้ก็เริ่ม มี คนหลายแล้ว เนาะ อาหารชิวๆแบบ ที่เฮาเจ้าค่อย กิน น้อง ขอกาแฟได้ไหมน้อง กาแฟแต่ร้อน เอาอเมริกาโน่แต่ <laughs> แต่ใส่น้ำตาลนะ ชอบกาแฟดำแต่ต้องใส่น้ำตาล <laughs> โอเค เห็นบ่ อันเพิ่นก็เฮ็ดแบบใหม่ๆร้อนๆให้บ่ แล้วเพิ่นก็เอาไปบริพู้นแหละบริการให้เราเลยแม่นบ่ โอเค ครับ ขอบคุณครับ ใส่น้ำตาลหรือยังน้อง อยู่บนโต๊ะเลยโอเคขอบคุณครับ จะถือว่าครบ เนาะ เฮ้ยถ่ายแบบนี้เว้ย จึงค่อยว่า ให้ท่านผู้ชมเบิ่งข้าเจ้าก็อาหารก็สิเอาหลายก็ มันสิกินบ่เบิดเนาะที่จริงก็เอาหลายๆอย่างมา เอาล่ะ ตามอุปนิสัยของข้าพเจ้าเองเนาะ นี่ค่อยว่านี่ก็คือว่าเป็นบรรยากาศ ร้านอาหารแบบชิลๆ เนาะตอนนี้ขอกินข้าวก่อนเนาะเอาโชคดีโชคดี ขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่ว่า ได้มารับชม นำกันเนาะ